นั่งก่อนค่ะ
นี่นะทุกคนนะครับ โรตีอย่างเดียวนะครับคนรุมเป็นร้อย
ขอบคุณมากพี่
โอ้โห
ใส่ไข่ใส่แต่นมนะคะ นั่งแป๊บนึงค่ะ รอสักครู่ค่ะรอสักครู่
ธรรมดาสองแล้ว
อืม อืม สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิป YouTube นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาแนะนำร้านโรตีนะฮะร้านนี้ขายดีมากๆดูนะฮะด้านหลังผมนะครับลูกค้าเยอะมาก ก็ชื่อร้านโรตีบังซีดนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่าพี่เขาขายราคาไหนนะทำไมลูกค้ารุมเยอะขนาดนี้ฮะไปตามผมมาครับผม นี่นะฮะเขาจะมีเก้าอี้ให้ลูกค้านั่งนะครับหน้าร้านนะครับสวัสดีครับพี่ครับผม อ่านะฮะขายดีมากครับร้านนี้ มาดูป้ายหน้าร้านนะครับว่าพี่เขามีอะไรบ้างนะครับ นี่ นี่นะฮะก็เป็น เมนูทางหน้าร้านนะครับก็มี โรตีธรรมดานะครับยี่สิบบาทโรตีใส่ไข่สามสิบบาทโรตีหน้าช็อกโกแลตสี่สิบห้าบาทนะครับ แล้วก็มีโรตีมัตตบะไก่นะห้าสิบบาทนะฮะ มีกล้วยหอมอิสลามนะครับตามลำดับเลยนะครับ
ที่กล้วยใช่ไหม
นี่
กล้วยสองค่ะ
นี่นะครับ โอ้โหนะทำไม่ได้หยุดมือเลยนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับที่กำลังทำอยู่ตอนนี้
อันนี้เป็นโรตีธรรมดาละค่ะ
ครับผม ดูนะดูฝีมือตีนะขั้นเทพนะครับ นี่นะพี่บังซีดนะครับ
ค่ะ
เจ้าเด็ดเจ้าดังเจ้าอร่อยเลยนะฮะร้านนี้ นี่
ข้าวกินอะไรไหมยังครับพี่ กินอะไรนะเดี๋ยวเลี้ยงชาเดี๋ยวขออนุญาตนะพี่นะ ไส้หวานไหมกล้วยหอมอยากให้ลองกล้วยหอม
อันนี้เป็นไส้กล้วยหอมใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะโรตีกล้วยหอมค่ะ
อืม ครับ นี่นะครับใส่เนยลงไปนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหนี่นะดูไส้กล้วยหอมนะ
ธรรมดาอย่าง
ชิ้นใหญ่ๆนะครับเบิ่มๆเลยนะครับ
ธรรมดาเพื่อกันเนี่ย แผ่นกลมมันยังไม่ขึ้นพี่แผ่นเหลี่ยมก่อน นุ่มเหมือนกัน
อืม อันนี้เป็นไส้อะไรนะครับพี่
อันนี้มัตตบะไก่
อันนี้มัตตบะไก่
อันนี้เป็น
ครับ
ค่ะ
มัตตบะไก่นะฮะ
ไส้หวานอ่าไส้อ่าไส้คาวจะเป็นไก่ไส้หวานจะเป็นกล้วยหอม ป๋าขอบคุณมากพี่ สบายดีครับแล้วก็เด็กๆไปไหนมาวันนี้ วันนี้วันหยุดนะพี่หมอพี่หมอนะ ใส่ไข่คุณหมออันนึงกัน
จ้ะจ้ะ
โอ้โหนะฮะ ดูครับตีแป้งสองคนยังไม่ได้พักมือเลยนะครับ
เพิ่งจะออกพี่ออกสายหน่อยครับ
โอ้วันนี้ออกมาสายหน่อยใช่ไหมครับ
ดูก่อนดูก่อน
บรรยากาศถือว่าดีมากเลยนะครับวันนี้
ค่ะ
นี่อากาศ
นี่นะอันนี้ใส่ไข่นะครับ ใส่ไข่แผ่น
สามสิบบาทจ้า
สามสิบบาทนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ยี่สิบบาทนะพี่เนาะ
ใช่
จ้า
ครับ
ค่ะ
ธรรมดาแผ่นละยี่สิบบาทจ้ะ
บางเพิ่มมาตะบะ
ได้ครับ
ได้ค่ะได้
ลืมไม่ย้าย
จ้า
นี่ครับโอ้โห นี่แป้งนะฮะ กี่ลูกครับวันนี้พี่
แปดโลครับพี่แปดโล
แปดกิโลโอ้โห เยอะมากนะฮะ นี่ครับ ที่เขาเตรียมไว้นะครับ
ขอมัตตบะไก่ค่ะ
จ้า
ใส่ไข่ใส่แต่นมนะคะ
นี่มัตตบะไก่ นะฮะห้าสิบบาทนะครับ
ไปใครนี่ของใครครับ
ของหมอค่ะ
นี่ครับแผ่นใหญ่ๆเบิ่มๆเลยนะฮะ อันนี้เป็นมัตตบะไก่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นตัวนี้ทอดนานไหมครับพี่
ก็ใช้เวลานิดนึงค่ะ
นิดนึงเนาะ
ใช้ไฟ
ต้องให้ข้างในสุกใช่ไหมครับ
ใช่ต้องให้ไส้สุกค่ะ
อืม
นั่งก่อนเจ๊นั่งก่อนนะ
นั่งก่อนค่ะ
อ่าหมวยมาเมื่อไหร่หมวย แหมสวัสดีครับทำบายเลยนะ
นี่ โรตีนะฮะ ลูกค้าต่อแถวยาวเลยนะครับ
คุณหมอค่ะบางส่งคุณหมอหน่อยค่ะ
จ้าพร้อมเพย์ หมอมานี่เลยลูก หมอจ้า ของหนูออนพร้อมเพย์เบอร์เดิมเสร็จแล้วให้บังดูด้วยลูก กล้วยนี่ของใครจ๊ะ
กล้วยของพี่เขากล้วยสองไก่หนึ่งค่ะ ทานอะไรดีคะ
คุณแม่สั่งไว้แล้วกล้วยอันแรกเลย
อ๋อกล้วยแล้วอยู่หัวโต๊ะส่งได้เลยค่ะ
พี่จ๊ะ ของคุณพี่ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทของหนูสามสิบลูกของใส่ไข่ ตังค์ของผม ของป้าร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบค่ะ
ขอบคุณมากพี่ อ๋อมาแล้วใช่ไหมขอบคุณมาก
อือครับผมโรตีอย่างเดียวนะคนรุมเต็มร้านเลยนะครับ
เดี๋ยวคนลุมเต็มร้านเลยนะ
จ้าเจริญเจริญ
มาเรื่อยๆค่ะพี่
มาเรื่อยๆเลยเนาะ
ขอบคุณมากป๋า
ฝนฝนไม่ตกก็ดีนะ
ครับผม
อืมดีทุกวันแหละทำ
ดีทุกวันดีทุกวันนะครับ
จ้าทำอยู่แล้วจ้า ฝนตกลูกค้าหนีหนีไปรอในรถแล้วก็เดี๋ยวเราไปบริการได้เรากลาง
<laughs> นี่นะฮะ
พร้อมบริการมากเลยนะคะร้าน
ที่บังซีรนี่อารมณ์ดีด้วยนะทุกคนนะครับพ่อค้าน่ารักใจดีนะครับ
ฝนตกกับกลางร่มขายได้ถ้าลูกค้าเขารอเราก็บริการถึงรถเรารถก็จอด
ตะบะไก่จ้
เดี๋ยวก็จะมี
นี่นะ
า
งานฝั่งนู้นด้วย
ครับมันตะบะไก่นะก็ใช้เวลาไม่นานเนาะแป๊บเดียวนะเสร็จ
แป๊บเดียวครับพี่เดี๋ยวจะให้ลองทานนะพี่นะ
ครับ อืมครับผมโอ้โหน่ารักมากครับ
มัตตบะไก่จะมีน้ำจิ้มให้นะคะทานคู่
จ้ะ
อ่า
กันค่ะเป็นน้ำอาจารย์ค่ะ
เป็นน้ำอาจารย์ใช่ไหมครับ
แล้วแล้วก็ไก่มัน
นี่เป็นน้ำอาจารย์นะ
ใช่ครับพี่
ให้ กับเป็นมัตตบะไก่นะครับ
ครับพี่นี่ไม่ได้บอกก็จะ standby มาเลย
โอ้แบบนี้เลยนะครับ
ใช่มันต้องรอยนี่มาเลยครับ
ครับอันนี้เป็นอะไรครับพี่
อันนี้มันผักต้นหอมผักชี
อืมครับ
จ้านั่งเลยจ้า
นี่นะทุกคนนะครับ โรตีอย่างเดียวนะครับคนรุมเป็นร้อย
ขอบคุณมากพี่
โอ้โห
ลุงซื้อโรตี
ลุมซื้อโรตี
น่ารักแบบไหนคะ
ครับพี่ เดี๋ยวได้ทานชาชัก
ครับ อ่ามีขายชาชักด้วยนะฮะต้องตามสโลแกนนะฮะมีโรตีต้องมีชาชักนะครับ
ขอบคุณมากพี่สวัสดีครับเสียทานอะไรครับผม
อ่าทานคู่กันค่ะ
สั่งได้จ้าอะไรครับ
นี่ครับ
ใส่กล้วย
ได้คุณนายกินนี้กลับบ้าน
นี่กล้วยนะครับ
กลับบ้าน
ได้ครับผมแหมเกิดกันอีกแล้วเสียนึกว่ากินนี่ข้างหลังว่างได้
แผ่นเดียวเหรอคะ
กล้วยแผ่นเดียวเนาะ
เอาไง เอาธรรมดาด้วย
กล้วยหนึ่งธรรมดาหนึ่งนะครับคุณนาย
กินนี่ก็ได้มั้ง
กินนี่ก็ได้ลูก
กินนี่หนูมานะ
ได้
ธรรมดาสองแผ่นนะ
ให้เด็กสุดหล่อนั่งจองโต๊ะก่อน
<laughs>
<laughs> ได้แหม
ได้ค่ะได้
เดี๋ยววางจองไว้ให้ ธรรมดาชุดหนึ่งกล้วยหนึ่ง
จ้า
ธรรมดาสองแผ่นนะ
ก็ชุดหนึ่งอะไรสองชิ้นเดี๋ยวมานั่งนะเดี๋ยววางจองโต๊ะไว้ให้จ้ะ ทำท้ายพี่เดี๋ยว
ลูกค้าออเดอร์ไว้แล้วก็ไป
อืมครับลูกค้าออเดอร์ไว้แล้วก็
เรื่อยๆเรื่อยๆ
จะทานหลังร้านก็ได้
ค่อยมารับนะครับนี่คือลูกค้าสามารถนั่งทานที่หลังร้านพี่เขาได้เลยนะครับทุกคน
มีมีวี ไอ พี อยู่สองโต๊ะแล้วก็ส่วนมากเขาจะไปทานข้าวผัดปูกันแล้วก็
อ่า ครับ นี่นะฮะ
ร้านกบก็นั่งได้นะ
เมนูที่หน้าร้านลูกค้ามา ดูได้เลยนะครับนี่ขายดีนะครับร้านนี้ เป็นสูตรดั้งเดิมนะขายมากี่ปีแล้วนะครับพี่ที่นี่
โอ้ปีนี้ปีที่สิบแปดแล้วค่ะ
โอ้โห สิบแปดปีแล้วนะโอ้ไม่ธรรมดานะฮะ เรียกได้ว่าเป็นระดับ ตำนานอีกหนึ่งร้านนะครับยาวนานแล้วนะสิบแปดปี อ่าเดี๋ยวผมพามาดูนี่ฮะลีลาชาชักนะครับ นี่ฮะลีลาครับ ถ้าเป็นชาชักแก้วเท่าไหร่ครับพี่
ราคาแก้วละสามสิบบาทครับผม
แก้วละสามสิบบาทนะ โอ้โห ลีลา ชักชาแบบเทพๆ นี่นะฮะ นอกจากจะมีโรตีแล้วยังมีชาชักเป็นอีกที่เด็ดหนึ่งอย่างนะครับ นี่ครับผม
เดี๋ยวชื่นใจก่อนจ้ะ
นี่ตอนนี้พี่กำลังจะทำเป็นอะไรครับพี่
อันนี้ว่าจะเอา มัตตบะไก่ให้พี่ชิม
มัตตบะไก่เลย
ใช่ครับ
อืม
นะมีครีมข้างหลังอ่ะ
ไม่มีค่ะมีกล้วยเดี๋ยวมาทานนั่นแหละ
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวทำมัตตบะไก่พี่ก่อน
นี่ครับ
จ้ะ
ไอตัวแผ่นรองนี่จะเป็น
เอาเป็นแป้งนี่แหละแป้งโรตีเนี่ย
แป้งโรตีเนาะ
เพิ่มความหนานุ่มเลย
อ๋อครับ
ต้องลองไงก็ต้องลองจ้ะมันจะทำให้หนาแล้วก็นุ่ม
นี่นะครับ
ทางอันนี้โรตีกรอบ
ก็ใช้เวลา ทอดไม่นานนะครับ อืม
มาโรตีกรอบให้พี่
โอ้โหพี่
อันนี้โรตีกรอบพี่
บังซีรนี่คือ
ทานน้ำตาลไหมพี่
ตีแป้งไม่ได้หยุดเลยนะครับ
ทานได้นะ
ใส่ไข่อันหนึ่ง
ได้เจ๊สวัสดีครับ
นั่งสักครู่ค่ะ
อันนี้โรตีกรอบพี่
อันนี้เป็นโรตีกรอบนะอันนี้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ชุดละสี่สิบข้าวสอง
สี่สิบบาท นี่
กรอบกันชุดละสี่สิบ
ชุดหนึ่งมีสองชิ้นค่ะ
ครับสองชิ้นนะครับชุดนี้ นี่ใส่นมลงไปเลยครับ
พี่วันนี้ใส่ไข่ ใส่ไข่
วันนี้เตรียมนมมากี่กระปุกพี่กี่ป๋องครับวันนี้
นมตอนนี้อยู่ในรถอีกโหลหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ที่ร้านใช้ใช้ยกโหล
สองโหลแหละ
นี่
ค่ะ
แต่เกือบโหลทุกวัน
ใช้วันละเป็นโหลเลยนะฮะดู พ่อค้าแม่ค้าไม่ห่วงเครื่องนะใส่ให้แบบเต็มที่แบบจุใจแบบ ฉ่ำๆหวานๆเลยนะฮะ
ขายโหดเหมือนโกรธลูกค้า
อันนี้กรอบก่อนพี่ได้ลองชิมจ้ะ
ขายโหดเหมือนโกลูกค้า นี่นะครับแป้งที่พี่เตรียมมาวันนี้แปดกิโลนะครับทุกคน
ใส่ไข่นมน้ำตาลปกติเจ๊นะ ได้ได้
ขอกล้วยหนึ่งแผ่นนะคะ
ออกสายหน่อยลูกเล็กปกติ standby รอพี่
ครับวันนี้มาเปิดร้านกี่โมงครับพี่
ออกเย็นตอนเนี้ย
วันนี้มาช้าหน่อยเนาะ
ห้าโมงพี่ใช่ลูกเล็กสิบเอ็ดเดือน
อืม อืม
มีลูกเล็กอีกคนนึงก็เลย
ปกติจะมาไวเนาะ
ปกติก็จะไวตอนนี้เล็ก
ช่วงนี้ก็จะ
อืม
จ้ะ
ห้าโมงถึงสี่ทุ่ม
เกือบห้าโมงพี่แล้วผมรวดเดียวไง
ครับ รถเดียวเลยนะห้าโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ
กล้วยเหรอ
ใส่กล้วยค่ะใส่กล้วยค่ะ
นี่เป็น มัตตบะไก่
อันนี้ใส่ไข่ของของเจ๊ค่ะ ของหน้าร้านค่ะ
วันนี้ลูกชายไม่มาครับวันนี้
ลูกชายออกมาตอนดึกค่ะมาช่วย
ลูกชาย ใช่ตอนเรียน
อืมมาอยู่มาตอนดึกครับ
นิดหน่อยแล้วก็เก็บร้าน
นี่นะฮะ
ตอนนั้นมาทีลูกชายตอนนั้นลูกชายช่วยนะพี่
กล้อง นี่นะไส้มัตตบะไก่นะตัวที่เด็ดนะฮะ signature ทางร้านเลยนะครับตัวนี้นะครับ
แผ่นรองไว้งั้นเดี๋ยวจะลงกล้วยนี่ลงไก่ไปงั้นนะ คุณพี่ว่าไงจ๊ะคุณหนุ่มครับ
ไม่มีเมนูที่ขายดี เมนูเดียวค่ะคือขายดีทุกเมนู
อืมครับ
ได้
อ่ะ
มากออก
อืม
ทุกเมนูเลย
ได้จ้ะ
ได้ค่ะ
อืม
ธรรมดาสองไข่หนึ่ง
ค่ะ
นี่นะอันนี้จะเป็นแป้งตัวที่จะไปรองเป็นมัตตบะไก่
เป็นแผ่นรองไส้ค่ะ
ครับแผ่นรองไส้นะฮะ
เดี๋ยวว่าไงวันนี้กินอะไรดี
ทานอะไรดีคะ สั่งได้เลยค่ะ
ได้ครับ เรียนกินอะไรลูกป้าไม่มารอ ใส่ไข่หั่นเลยนะลูก
หั่นเลยไหม หรือว่าไม่ต้องหั่นอาหั่นเลยหั่น
ใส่ไข่นักเรียนหนึ่ง
จ้า
นั่งลงครับ
นั่งแป๊บนึงค่ะ รอสักครู่ค่ะรอสักครู่
ธรรมดาสองแล้วก็
ใส่ไข่หนึ่งค่ะ
ใส่ไข่นะครับนี่ ถ้าเป็นตัวใส่ไข่จะไวหน่อยเนาะ
ใช่
นี่
อ้าวป้ามาเหรอลูก
ใส่ไข่กับธรรมดาจะไวหน่อยค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นมัตตบะก็ต้องรอนิดนึงค่ะ
เป็นหนุ่มแล้ว
ครับ
ต้องให้ไส้สุกนะคะ
ให้ไส้ข้างในสุกเนาะนี่นะฮะ
ใช่ จะใช้เวลานิดนึงแต่ไม่นานค่ะ
ดูแม่ค้าทำไวมากนะ คือแต่ละเจ้านี่คือแต่ละออเดอร์นี่คือไวมากครับผ่านไปไปไวมาก นะฮะนี่เป็นน้ำมันนะเป็น เนยนะครับ
นี่เดี๋ยวให้พี่ลองชิมอันนี้มัตตบะไก่
อันนี้เป็นมัตตบะไก่นะครับ
เป็นไส้คาวค่ะ
นั่งกินนี่ไหมนั่งกินนี่
ได้เลยครับพี่
เจ๊นั่งกินนี่ไหม ข้างหลังมา
นี่นะครับเป็นมัตตบะไก่นะครับ
เดี๋ยวให้กินนี่เลยปะ
อันนี้คือเราต้องใส่นมไหมครับพี่
มันนี่ไม่ใส่ของข้าวเดี๋ยวโรยน้ำจิ้มมาจาก
อืมอันนี้จะมีน้ำจิ้มอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยรอก็ได้มั้งพี่คะ
ข้างหลังว่าไงจ๊ะ สั่งได้เลยพี่ เท่าไหร่จ๊ะ
กล้วยหอมกี่แผ่นคะ
นี่ครับ
สักครู่ค่ะ
ได้เดี๋ยวให้ก่อนแป๊บนึง ตอนนี้เมื่อกี้ลงมาแล้ว เก๋มาชิมก่อน
นี่นะน้ำจิ้มอาจารย์
ป้ามาเดี๋ยวค่อยถ่ายป้ามาพร้อมทานเลยพี่
นี่พร้อมทานเลยค่ะ
นี่นะครับมาครับเดี๋ยวเรามาชิมโรตีที่ร้านบังซีดกันนะครับอันนี้เป็น มัตตบะไก่ฮะอันนี้จะเป็น
มัตตบะไก่ค่ะ บางกรอบ
บางกรอบนะครับอ่าเดี๋ยวให้
ค่ะ แล้วก็นี่เลย ได้ชาชักเมื่อกี้มาอีกหนึ่งแก้วนะคะ
ชาชักมา ด้วยหนึ่งแก้วนะครับเดี๋ยวให้แอดมินชิมให้ดูนะครับ
ชิมชาชักก่อนเลยนะคะ
โอ้โหนะฮะขายดีมากๆครับร้านนี้บอกเลยว่ามาตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีต้องแวะเลยเป็นไงบ้างครับ
หอมชา
อืม
หวาน มัน
โอ้โห
อืม
จุกๆไปเลยทีเดียว
คือรสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ ชาชักเนี่ย
อืมครับดูลีลาการทำเมื่อกี้คือแบบทีเด็ดมาก
คือต้นตำรับชาเลยนะ ใช่ค่ะ
นี่ครับ
ถ้ามันจะเป็นช็อกโกแลตก็อย่างนี้ อร่อย
อ่ามา
อ่าเดี๋ยวจัดมาพี่
ได้ชนนี
โอ้โหนี่นะครับ
่
อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะครับครึ่งหนึ่งเนาะพี่เนาะ นี่
ขอบคุณค่ะนี
โอ้โหนะค่รับใครที่ยังไม่เคยกินนะครับแบบนี้นะฮะ
ที่บังซีดบอกว่าอยากให้ชิมแบบหลายๆ texture นะคะ
ครับ
นี่เลยค่ะ ได้ละอันนี้เป็นต่างกรอบเป็นเนยเออเป็นนมกับน้ำตาลนะคะ
อืม นี่ดูนะดู ดูช็อกโกแลตนะครับเยิ้มๆเดี๋ยวผมขอเป็นตัวไส้มัตตบะไก่ ราดน้ำจิ้มอาจารย์มาแล้ว นี่ครับ อืม อืม ร้อนๆอยู่เลยครับ คือ แป้ง บาง กรอบนะไส้
แล้วก็ตัวแป้งโรตีมีความหอม
สุกพอดี อืม
มีความหอมไม่ไม่เลี่ยนนะคะ น้ำมันไม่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 อมน้ำมันแล้วก็ไม่เลี่ยนด้วยค่ะ
อืม
นี่ นี่แบบธรรมดาอยู่นะคะ เดี๋ยวเรา อืม
เดี๋ยวลองหน้าช็อกโกแลตดูนะครับ นี่ครับ
ค่ะ
โอ้ อือหือ ครับ
หวาน
เยิ้ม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 
หอม
มาครับเดี๋ยวผมลองดูบ้างครับ นี่ครับ อือหือ
จะได้ยินเสียงแว่วๆจากทางหน้าร้านนะคะ ออเดอร์สั่งรัวมาก
ออเดอร์นี่คือรัวเลยนะครับ นี่อย่าบอกว่าเป็นครั้งแรกนะที่กินโรตี ราด
ช็อกโกแลตเหรอคะ
ช็อกโกแลต อืมครับ ก็ได้
ไม่เคยได้กินแต่เนยกับนม
feel อีก แบบหนึ่งนะ
อ๋อ
อืม
มีความบางกรอบ นี่ค่ะ อืม
นมเยอะ เยอะจนล้น <laughs> นี่เขาให้แบบไม่หวงเลยครับ
พยายาม ชอบเนย
อืม
นมเยอะนมน้อยน้ำตาลไม่ใส่
อืม
บอกได้หมดอืมนี่นี่นี่
ครับ แต่ตัวนี้คือทางร้านบอกว่าจัดเต็มให้นะครับ เนี่ย
วางตรงนี้ก่อนนะคะนี่ คือดูดู ดู texture ข้างในของมันนะคะดูดูไส้ด้านในนะคะ
นี่ครับ
ไส้มัตตบะที่อยู่ด้านในคำใหญ่ๆเลยนะคะ
อืม
อืม
<laughs> ร้อนนะครับ <laughs> อร่อยนะ แต่ว่าร้อนนะครับ โอเค ใครที่จะมากินก็ต้องเป่าให้เย็นๆก่อนนะครับค่อยกินนะครับ นี่บอกเลยว่าร้านนี้นะครับ อ่าตลอดถ่ายคลิปแนะนำเลยนะครับ ว่ามาเที่ยว ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับอืมโอเค เดี๋ยวเรากินต่อครับผม นี่ครับบุกข้างใน ร้านเลยนะครับนี่วันนี้ต้องขอบคุณพี่
จ้ะ
บัง
บังซีดบังซีด
ซีดด้วยนะครับ พี่โอ้อร่อยมากครับพี่ก็ขายดีมากก็มีอะไรจะฝากกับ
ครับผม จ้ะ
เอฟ ซี ฝากกับลูกค้านะครับพี่
ครับอ่าโรตี โรตีบังซีดนะฮะบริการ จ้ะทุกวันนะพี่ ห้าโมงเย็นเนาะถึงสี่ทุ่มจ้ะ ได้เลยฮะหน้าศาลากลางนะเนี่ย
ครับผม
ตึกศาลภาคสองเนี่ยครับผม
ครับขายดีแต่ไม่มีบัตรคิวนะฮะ
ขอบคุณมากพี่ จ้ะไม่มีมีไม่ได้เพราะมันมันสุกไม่เท่ากันบางทีไก่มันสุกก่อนมัตตบะมันสุกก่อนบางทีธรรมดามันสุกก่อนไข่มันสุกก่อนจ้ะ
ไม่มีบัตรคิว อืมครับ ครับลูกค้ามาก็มานั่งรอมา
เคลียร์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 กลับบ้านได้ทุกคน
ครับ มานั่งรอหน้าร้านมายืนรอมามีเก้าอี้นั่งให้อย่างดีแล้วก็นั่งทานที่
ครับผมครับผม
หลังร้านได้ด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมากครับร้านนี้ขายดีมากครับ
ขอบคุณมากนะพี่นะเคลียร์ได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง
ครับผม <laughs> โอเค วันนี้ผมต้องขอบคุณ
ขอบคุณมากฮะ
พี่มากๆเลยนะครับ ครับผม ก็และฮะฝาก ด้วยนะครับร้านนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะฮะตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีสุดยอดมากครับ
เรียบร้อยพี่ ขอบคุณมากครับพี่นะ
ครับผม
ครับ
ครับดีครับ
สวัสดีครับพี่จ้ะ